คุณก็เลือกเอาว่าจะเอาแคปหรือจะเอาสี่ประตูดี อันนี้เป็น อี พี ที่สอง เห็นมีคนสนใจเยอะว่าเฮ้ยใช้เงินแค่ สี่พัน ออกรถได้เลยเหรอ ผมก็เลยโอเคตัดสินใจแล้วจัดมาอีกสองคันแล้วกัน ให้คุณใช้เงินแค่ สี่พัน เนี่ยคุณเอารถกลับบ้านไปเลย สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม วันนี้เนี่ยอยู่กับ TOYOTA Hilux Vigo นะครับทั้งคู่เลยมีทั้งสี่ประตูแล้วก็แคป นะครับแล้วก็ราคาเท่ากันด้วย สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น แต่ว่าคุณรู้ป่ะมีอะไรอ่าอันนี้เป็นเซตคอนเทนต์ที่ว่าเราจัดเซตเนี่ยให้คุณใช้เงินแค่ สี่พัน เนี่ยคุณเอามา สี่พัน บาทเนี่ยคุณเอารถกลับบ้านไปเลยนะอันนี้เป็น อี พี ที่สอง ผมเห็นว่า Vigo กับ เอส แอล เอ็กซ์ เนี่ยเห็นมีคนสนใจเยอะว่าเฮ้ยใช้เงินแค่ สี่พัน ออกรถได้เลยเหรอ บางคนมีเงินขนาดนั้นจริงๆผมก็เลยโอเคตัดสินใจแล้วจัดมาอีกสองคันแล้วกัน สี่พัน บาทคุณเอาไปเลยคุณเลือกเอาว่าจะเอาสี่ประตูหรือแคปโอเคไปดูข้างในก่อนคันนี้มีคลิปเต็มแล้วแต่คันนี้ยังไม่มีเลยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอันนี้ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ของวีโก้ผมเป็นเสียงเครื่องตัดหญ้าด้านนู้นนะฮะโอเค อันนี้สี่ประตูเนี่ย โป่งอะไรอยู่ครบเป๊ะหมดเลยผมจะไม่ให้ดูเต็มนะให้ดูนิดๆหน่อยๆช่องไฟอะไรต่างๆเป๊ะแล้วก็ล้อเนี่ยล้อไม่ใช่ของเขานะครับลูกค้าเปลี่ยนมาเพราะเป็นความชอบส่วนตัวนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สามพัน สามพัน ตัว E นะครับ เป็นตัว Prerunner นะ สี่ประตูตัวสูงกันชนท้ายเนี่ยนะครับ โครเมียมสภาพดีมากสภาพใหม่นะฮะ รอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็นี่ ด้านนี้โป่งอะไรก็สวยหมดสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดโป่งเนี่ยรอยเบียดไม่มีเลยนะ เดี๋ยวกันแมลงหน่อยปิดกันแมลงก่อน เป๊ะมากนะครับ โอเคนะประมาณนี้ นะ ก็คันนี้ใครอยากได้คุณก็มาเอาไปเอาเงินมาให้ผม สี่พัน แล้วคุณก็รีบกลับบ้านไปเลยนะคุณรีบเอารถกลับบ้านไปตอนนี้เลยเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูแป๊บนึง นะฮะแล้วก็อย่างที่หลายคนชอบ มีจมูกให้นะฮะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ กังวลว่าเฮ้ย สี่พัน เนี่ยรถจะมีอะไรไหมไม่มี นะฮะไม่มีอะไรทั้งนั้น นะครับรอยอาร์คอะไรอยู่ครบหมดนะฝาอะไรเนี่ยไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ยังไม่ได้ผ่านการลงน้ำยามาเลยนะฮะพลาสติกดำๆเนี่ยดำดำเดิมดำไม่ได้แตะน้ำยาเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วแต่ว่าผมต้องบอกยอดผ่อนก่อนนะคันนี้มันผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับซึ่งถ้าใครไหวก็เอาแต่ผมก็ไม่อยากจะแนะนำหรอกสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมนะครับผมอยากให้มีเงินเดือนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน แล้วก็มีคนช่วยผ่อนอาจจะเป็นภรรยาของคุณสามีของคุณ เงินเดือนอย่างต่ำเนี่ยควรจะ หมื่นห้าพัน นะฮะถ้าจะผ่อนคันนี้นะครับเพื่อให้รองรับ รองรับรายได้รองรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะสำหรับใครอยากได้สี่ประตูคันนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะเอามาให้ผม สี่พัน จบเฮเลยนะครับโอเคไปดูคันแคปกัน สำหรับคันแคปคันนี้นะครับเราเคยจัดอยู่ในรถอ่าสองแสนถึงสามแสนกว่าบาทนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันคุณเอามาให้ สี่พัน แล้วคุณรีบกลับบ้านไปเลยนะครับเอารถกลับบ้านไปเลยนะนะประมาณนี้นะครับอันนี้มีคลิปหลักแล้วนะครับ ริ้วรอยอะไรไม่มีสิ่งที่ผมชอบที่สุดคืออะไรว่าล้อกับสติกเกอร์นะ คือล้อกับสติกเกอร์เนี่ยเขาเหมาะกันมากนะครับที่จริงสติกเกอร์เนี่ยคันนั้นอยากให้ติดด้วย จะได้สวยขึ้นนะครับ โอเคแล้ว cab เนี่ยเป็นแบบนี้ด้วย cab แบบ smart นะครับเปิดได้ นะฮะประมาณนี้ แต่คันนี้สบายหน่อย คันนี้ผ่อน หกพัน กว่าๆนะหกพัน กว่าๆนะครับสบายหน่อย นะฮะแล้วก็เป็นตัวศูนย์เก้านะ ปีสองพันเก้านะครับ ก็ ที่จริงอ่ะถ้าใครใครอาจจะโชคดีมีคนช่วยผ่อนด้วยเนี่ยหรือคุณผ่อนคนเดียวก็ยังได้เลยนะครับแต่ว่าผมก็ผมก็แอบคิดนะว่าถ้าเงินเดือนคุณ หมื่นสอง หมื่นสาม เนี่ยคุณควรจะมีอาชีพเสริมหรือเงินเดือนคุณ หมื่นห้าพัน เนี่ยความจริงเงินเดือน หมื่นห้าพัน ผ่อน หกพัน กว่าบาทเนี่ย มันก็เจ้าเจ้ากันได้นะแต่ผมก็อยากให้แบบว่า หมื่นหก หมื่นเจ็ด หรือถ้า หมื่นห้าพัน เนี่ยคุณก็ควรจะมีอาชีพเสริมหน่อยหรือคุณคุณควรจะมีคนช่วยผ่อนหน่อยเพื่อกันไม่ให้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราพาดูรอบคันแล้วเราก็จะไปกันแล้วนะครับ นะครับแม็กไลเนอร์อะไรใหม่กิฟเลย นะ ก็อย่างที่บอกนะเป็นรถยอดนิยมนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว E นะครับเป็นตัว E ด้วย ข้างหลังใหม่ ใหม่ใหม่ ชอบจริงๆเลยตรงนี้ ก็ประมาณนี้ เราเอามาให้ดูโปรโมชั่นกันนะฮะแล้วก็ ไปดูคลิปหลักกันนะว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะ โอเคแล้วก็มาพูดถึงอาชีพกันก็ สำหรับอาชีพเนี่ย คุณอาจจะเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารเนี่ยแต่คุณมี มีใบรับรองเงินเดือนมี statement นะหรือมีสลิปคาร์บอนอะไรอย่างนี้หรือเอกสารที่ทางร้านออกให้ได้ว่า เงินเดือนคุณเท่านี้คุณเป็นพนักงานเท่านี้ระยะการทำงานคุณ ระยะเท่านี้เท่านี้อย่างนี้ นะครับเอกสารประมาณนี้หรือคุณสงสัยอะไรคุณโทรมานะถ้ามีเอกสารอะไรเอามาให้เราให้หมดเลยแล้วก็บอกตามความจริงว่าคุณเครดิตเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะได้มีวิธีช่วยเหลือคุณนะฮะเหมือนลูกค้าหลายๆรายที่บอกเราตามตรงๆตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเราช่วยได้เลยบางรายเนี่ย เพิ่งมาบอกหรือไฟแนนซ์เพิ่งตรวจเจอรอบที่สองอันนี้คือเราก็เริ่มความหวังลิบหลี่ไปแล้วแต่ถ้าคุณบอกเลยเนี่ยยังไงก็ช่วยคุณได้นะครับ แล้วคุณก็จัดเอกสารตามที่เราบอกเราก็ยิ่งช่วยคุณได้ต่อให้ช่วยไม่ได้แต่อย่างน้อยคุณจะได้เครดิตไม่เสียไงไม่ใช่ เอ อาร์ อะไรก็เสียบบัตรเสียบบัตรให้คุณเสียหายไปมันไม่ใช่พวกเรานะฮะ นะครับก็อยากจะเตือนไว้ นะครับแล้วก็สำหรับคันนี้ก็ย้ำอีกทีแล้วกันราคาสามห้าเจ็ดเท่ากันเลยนะครับคุณก็เลือกเอาว่าจะเอาแคปหรือจะเอาสี่ประตูดี นะฮะก็ถ้าคันนี้ก็ผ่อน แปดพัน กว่าบาทถ้าคันนี้ก็ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับแต่ทั้งสองคันเนี่ยก็อย่างที่บอกคุณเอามาให้ผม สี่พัน กลับบ้านไปเลย นะฮะแล้วก็คุณยังได้ W Smart ทั้งคู่คุณยังได้ประกันฉุกเฉินดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ประกันที่ไม่มีวันหมดอายุทั้งคู่เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ขออะไรมากขอแค่คุณต้องบอกเรามาตรงๆว่าเครดิตคุณเป็นยังไงนะฮะต่อให้คุณเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารคุณเป็น พนักงานเติมน้ำมันในปั๊มอะไรอย่างเงี้ยพนักงานเติมน้ำมันในปั๊มเนี่ยเพิ่งออกนิสสันอมิล่าของเราไป นะครับก็เรายังไม่มีเวลาไปสัมภาษณ์เขาเลยแต่เราควรจะสัมภาษณ์เขาเพื่อให้คุณเชื่อถือเรามากกว่านี้อันนี้เราพูดลอยๆอาจจะมีคนเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ผมจะบอกว่าเฮ้ย พนักงานในปั๊มซื้อซื้อได้จริง แล้วก็คนขับรถตู้อะไรต่างๆเนี่ยเราก็เราก็ขายเบนซ์ให้เขาไปแล้วซึ่งผมภูมิใจกับเคสนี้มากไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ผมภูมิใจมากจนถึงทุกวันนี้ นะครับว่าผม ขายจัดให้เบนซ์ให้เขาผ่านนะฮะก็คือแทบจะทุกอาชีพเนี่ยยกตัวอย่างอย่างอาชีพที่พี่ที่คุณเขาตัดหญ้าตรงนี้นี่ก็สามารถซื้อได้นะครับเพียงแค่คุณมีเงินพอนะฮะคุณมีเอกสารอ้างอิงอาชีพของคุณอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับแม้กระทั่งคุณเป็นคนทาสีคุณก็ทำได้นะครับแต่ถ้าคุณต้องดาวเงี้ยคุณไม่มีจริงๆคุณคุยกับทางผมก่อนแต่คันนี้มันไม่ต้องดาวไง มันใช้แค่ สี่พัน มันจบเลยนะครับผมหมายถึงคันอื่นอย่างเช่น Sport Cruiser อะไรเงี้ยถ้าคุณอยากได้จริงคุณต้องมีเงินดาวคุณก็คุยกับทางเรานะฮะประมาณนี้ครับก็สุดท้ายนี้ เหมือนเดิมโทรมาคุยก่อนนะครับแล้วก็เล่าความจริงให้ฟังนะฮะแต่ถ้าคุณเมามาผมตัดสายทิ้งเลยนะครับหรือว่าคุณมาดูรถแล้วคุณเมามาเนี่ยผมก็ไม่ไม่ขายให้คุณเหมือนกันนะครับคุณต้องไปสั่งเมาก่อนขออย่างเดียวคุณมีสติมาดูหน่อยนะคุณเซ็นเอกสารแบบที่คุณเมาเมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่พวกเราคุณต้องมีสติก่อนมาเซ็นเข้าใจปะ นะฮะแล้วก็ใครสนใจรถ โทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับแล้วก็มาลองขับได้เลยที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที สองคันนี้เป็นรถใช้งานไม่ได้รถเอาไว้โชว์หรือว่าไปขับโฉบเฉี่ยวเล่นๆนะฮะคุณอาจจะอยากได้เป็นคันที่สองเพียงเพราะแค่คุณคิดว่าคุณอยากจะมีรายได้เสริมซึ่งรายได้เสริมของคุณถ้ากำไรแค่พันสองพันใช่อยู่มันเป็นเงินแต่ถ้า มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือว่ามันไม่ได้ช่วยให้คุณมีเงินเก็บมากขึ้นเนี่ยคุณอย่าซื้อไปเลยเพราะพวกนี้เป็นภาระที่คุณต้องผ่อนคนที่เขาซื้อรถไปใช้เนี่ยเขาซื้อเพื่อไปขายของเขามีงานที่เขาทำอยู่แล้วเขามีเป้าหมายของเขาแล้วว่าเขาได้รถไปเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องใช้ทำอะไรบ้างนะฮะแต่ถ้าคุณซื้อเพราะอยากได้รถเพิ่มคุณก็อย่าไปซื้อคุณควรจะเก็บตังค์ไว้แล้วนึกถึงอนาคตแล้วเอาตังค์ที่จะซื้อรถไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้นะวันนี้ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ